เคยเป็นไหมคะพยายามลดน้ําหนักไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนลดยังไงก็ไม่ลงทั้งกินน้อยทั้งออกกําลังกายแถมผลตรวจสุขภาพก็แย่ลงทุกปีทุกปีหลายคนลดน้ําหนักไม่ลงาทั้งที่ออกกําลังกายแล้วก็คู่อาหารสุดๆไปเลยค่ะทำํำยังไงน้ําหนักก็ไม่ขยับแถมพอถึงรอบตรวจสุขภาพทีไรสูงขึ้นทุกค่าเลยไม่ว่าจะน้าตาลหรือไขมันสาเหตุที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังอาการทั้งหมดนี้นะคะก็คือภาวะดื้ออินซูลินค่ะ อินซูลินคือฮอร์โมนสําคัญที่ควบคุมการใช้พลังงานของเราแต่พอเซลล์ไม่ฟังร่างกายก็รวนทั้งระบบเลยค่ะแต่ไม่ต้องห่วงนะคะภาวะนี้แก้ได้โดยไม่ต้องพึ่งยาด้วยถ้าคุณทำมาแอร์ฟร i t t e อปเ t อร์เทนฟาสตร่างกายจะได้พักจากการหลั่งอินซูลินลองลดแป้งขัดสีพวกข้าวขาวขนมปังขาวจะช่วยลดภาระตับอ่อนได้ลองเริ่มเปลี่ยนแค่2วิธีนี้ดูก่อนคุณจะพบว่าร่างกายคุณเผาผลาญได้ดีขึ้นถ้าอยากได้ตัวช่วยดูแลสุขภาพแบบไม่โมั่วทั้งมาปรึก าได้เลยนะคะแล้วเจอกันบ๊ายบาย